สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตกูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเยอะพอสมควรนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ2คู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลไทยลีกที1และซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสอย่างละ1คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ศึกไทยลีกที1นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง เชียงรายยูไนเต็ดพบกับนครราชสีมาผลงานของทัพกวางซ่งเริ่มแผ่วลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นผลงานในบ้านพวกเขายังทำได้ดีนะครับและวันนี้ข่าวดีคือจะได้แนวรุกตัวเก่งอย่างเฟลิเป้ อาโมริมฟิตกลับมาประสานงานร่วมกับฟิลโยสุปกรณ์เตียตระกูลและคิมจีมินนะครับตัวนี้ครับทำให้เกมรุกเนี่ยน่าจะดุดันหวังผลได้มากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับเจอกับทางนครราชสีมานะครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็เริ่มตกลงไปนะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซือเควินแบ็กเวลเนี่ยเริ่มที่จะปลดมุกถูกจับทางได้ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างเชื่อใจลำบากนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับเชียงรายเป็นต่อที่ 0.5 กับ 0.75 นะครับผมแนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าวันนี้เชียงรายจะมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางเชียงรายยูไนเต็ดนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างปอร์โตเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้าคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมใหญ่ที่เกรดบอลชื่อชั้นและผลงานช่วงนี้ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงทันกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าภาพรวมซีซั่นนี้ปอร์โต้เนี่ยพวกเขาดูตกลงไปนะครับนักเตะแนวรุกอย่างโอตาวิโอเอวานิลสันโตนี่มาติเนสเนี่ยยังค่อนข้างหวังพึ่งลำบากนะครับและเกมรับเนี่ยการขาดเปเป้ไปตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้เกมรับเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเบนฟิก้านะครับในยุคของกุนซือโรเกอร์ชมิดนะครับซึ่งเราเห็นนะครับว่าพัฒนาผลงานขึ้นมาเยอะนะครับนอกจากเกมรุกที่ดุดันนะครับมีนักเตะอย่างกอนคาโรรามอสชูอัลมาริโอราฟาซินวานำทัพเกมรับชุดนี้ยังมีความเหนียวแน่นยืนระยะได้ดีมากขึ้นโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับปอโต้เป็นต่อที่ 0.25 นะครับผมมองว่าเป็นบอลสูสีเป็นบอล3หน้าแน่เชียร์2หน้าของทางเบนฟิก้านะครับเชื่อว่าโมเมนตัมแบบนี้พวกเขาจะไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลลองเชียร์ทางเบนฟิก้านะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ